สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การเขียนแสดงจำนวน หก และ เจ็ด นะคะ เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลย
เรามาฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยนะคะ โดยในการฝึกเขียนให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้นะคะ เพราะเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้จะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขหกอาราบิก นำดินสอจิ้มด้านบนเกือบๆจะถึงเส้นขอบบน แล้วลากเส้นโค้งลงไปจนถึงข้างล่าง แล้วลากเส้นโค้งอีกครั้งหนึ่งกลับขึ้นมาถึงประมาณกลางๆนะคะ แล้วก็ไปบรรจบกันแบบนี้ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาเขียนพร้อมกันดูนะคะ ให้นักเรียนชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกันนะคะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขหกไทยค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขหกไทย นำดินสอจิ้มตรงตำแหน่งลงจากตรงกลางเล็กน้อย ม้วนหัวโค้งไปข้างล่าง แล้วก็โค้งกลับขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ แล้วก็ชูหางขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ตัวเลขหกไทยจะมีลักษณะคล้ายกับคนหลังงอเลยค่ะเราลองมาฝึกเขียนพร้อมกันดูนะคะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง ชูหาง เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้งแล้วก็ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่าหกพร้อมกันดูสิคะ หอ โอ กอ หก อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ โอ กอ หก เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตคำว่าหกดูนะคะ คำว่าหกสระโอจะลดรูป เราไม่ต้องเขียนนะคะ เขียนแค่หอหีบกับกอไก่ก็พอค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์เขียนแสดงจำนวนหกได้ค่ะ แล้วนักเรียนจะเขียนแสดงจำนวนเจ็ดได้อย่างไรคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปฝึกเขียนพร้อมกันเลยค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยนะคะ ในการฝึกเขียนให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้เช่นเคยนะคะ เพราะเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้จะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขเจ็ดฮินดูอาราบิก นำดินสอจิ้มด้านบนตรงเส้นขอบ แล้วลากเส้นตรงไปข้างหลัง จากนั้นลากเส้นเฉียงลงไปถึงข้างล่างค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาฝึกเขียนพร้อมกันดูค่ะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลย พร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขเจ็ดไทย นำดินสอจิ้มด้านล่าง เกือบๆจะถึงเส้นขอบ ม้วนหัวกลมๆ แล้วลากขึ้นไปถึงด้านบน โค้ง โค้ง แล้วลงไปถึงข้างล่าง แล้วลากหางยาวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ตัวเลขเจ็ดไทยจะมีลักษณะคล้ายกับตัวเลขสามไทยมากเลยค่ะ แตกต่างกันตรงไหนคะ ใช่ค่ะ ตัวเลขสามไทย ขีดกลางจะลากลงไปถึงข้างล่างสุด แต่ตัวเลขเจ็ดไทย ขีดกลางจะลากลงมาเพียงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเห็นความแตกต่างแล้ว เรามาฝึกเขียนตัวเลขเจ็ดไทยพร้อมกันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้งแล้วก็โค้งลงไป ชูหาง เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้ง โค้งลงไป ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้ง โค้งลงไป แล้วก็ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่าเจ็ดพร้อมกันดูสิคะ จอ เอ ดอ เจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอ เอ ดอ เจ็ด เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงจำนวน เจ็ด ได้ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมทำการบ้านส่งมาให้ครูฟ้าดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Toppen utav toppen.